สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนแม่ลูกนะคะ เราก็จะมาเล่นเครื่องเล่นที่
ตลาดเปิดใหม่ค่ะ
งานที่ตลาดเปิดใหม่ งาน เอ็กโป ค่ะ
วันนี้วันที่สองแล้วค่ะทุกคน
เป็น เป็นงานสนุกสนุกนะคะ สนุกสนานใครที่อยู่จังหวัดนนท์ก็เข้ามาเล่นกันได้นะคะ สนุกมากค่ะ
ของกินเยอะมากค่ะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แถมมีนักร้องดังๆมาด้วยนะคะ
วงดนตรีก็จะมีวงดนตรีนักร้องดัง ชื่อดังทั่วประเทศไทยแวะเวียนมาค่ะ นี่ค่ะของกินเดินเข้ามาก็จะเป็นของกินทั้งนั้นเลยค่ะ
อือหือ ว้าว
ไก่ย่างไส้กรอกค่ะ แมลงทอด ดักแด้ค่ะ ที่สำคัญคือ
มี
ชอบมากนี่เลยค่ะ
มีหนอนนกด้วยนะคะ
หนอนนกไม่จ้า คนกินได้หนอนไม้ไผ่กินได้อร่อย มีจิ้งหรีดด้วย มีไส้ มีอ่าคอหมูย่าง ต้มแซ่บแหนม
มีข้าวจี
โอ้นี่หมุนติ้วติ้วนี่คืออีหยังน้อนี่
นกกระทาค่ะ
นกกระทาค่ะ นกกระทาย่างหมุนติ้วติ้วเลยค่ะ เป็นตาแซ่บ อันนี้ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างขึ้นชื่อ แต่ไก่ย่างนี้เราไม่ได้ชิมเนาะ ได้ชิมไหมไม่ได้ชิมไม่ได้ซื้อ
นี่ก็จะเป็นร้านเด็ดเลยค่ะร้านอร่อย
ไส้กรอกค่ะไส้กรอก
ไส้กรอกเคลือบแป้งแดงนะคะ
สีสันมัน อ่าสีสันมันน่ากินไหม น่ากินเนาะ
น่ากิน
โอ้โห สีมันน่ากินมาก เราจะพลาดได้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได
ไม่ได้เราต้องแวะค่ะ
้
นี่ค่ะ สีสันสดใสมาก ไปไหนต่อเรา มีอะไรอยู่ตรงข้างหน้า เห็นแล้วของกิน
เฮ้ย ของกิน
มองไปแล้วข้างหน้ามีอะไรเอ่ย
ว้าว ของกิน
เราเล็งไว้แล้วไส้กรอกอีสาน
ใช
ขอ่งชอบแม่ของโปรดแม่
ใช่เลยค่ะ
เราจะพลาดไหม
ไม่พลาด
ไม่พลาด เราจะไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นไส้กรอกอีสานร้านเด็ดค่ะ
เจอแล้วค่ะ ร้านเด็ดร้านดังของเราค่ะ กินทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
หอมๆยั่วๆค่ะ
มีพริกแห้งให้ด้วยนะคะ
ใช่มีพริกแห้งให้ด้วย พริกทอด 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 อ่า เป็นพริกแห้งเอามาทอด
แถมร้านนี้นะคะ ให้หมูจุกๆเลยค่ะ
อืม มีผัก ผักแบบจุกๆเลยค่ะ ผัก
ใช่
น้องเป็นเด็กนะคะ เด็กน่าจะ เด็กวัยรุ่นนะคะ รู้จักทำมาหากินค่ะทุกคน
ทำเลี้ยงครอบครัว
อืม เราเลยอุดหนุน อดอุดหนุนไม่ได้ แล้วก็ของน้องเขาอร่อยด้วยจริงๆแหละ มาวันที่สองแล้วก็ซื้อเหมือนเดิม อุดหนุนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าน้องเขาเยอะเนาะ
ใช
ลูกค้าน้องเขาเยอะมาก
่
ทำไม่ทันน้องเขาย่างน้องเขาย่างคนเดียวด้วยค่ะทุกคน
อุ้ย ย่างคนเดียวพริกคนเดียวค่ะ
มันหอมมาก แล้วเราก็ยืนกินตรงนี้เลยค่ะ ยืนกินตรงหน้าร้านเลยค่ะ
บอกเลยว่าแซ่บกะหรี่ค่ะ
แซ่บอีหลีอีหลอเด้อค่ะ แล้วเราจะไปไหนต่อคะ
ไปเล่น
นี่มันคืออะไรหมุนติ้วๆนั่นเป็นน้ำแข็งใสๆ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นรถแมคโครตักขนม เป็น รถแมคโคร่
ไม่ใช อะไรที่เป็นแท่งที่มีน้ำแข็งใส่ที่หมุนเขย่าเขย่าเขาเรียกน้ำแข็ง น้ำแข็ง
ไอติมแท่งค่ะ
ไอติมแท่งแม่เรียกไม่เป็น
หนูเรียกไอติมปั่น
เนี่ยค่ะ เราก็ชิมตรงหน้าร้านนี่แหละค่ะ ไส้กรอกเราก็ หันซ้ายหันขวามองไปรอบๆ
หันไปเจอรถบัม
แล้วเราก็
พลาดรถบัมไม่ได้เลยค่ะ
รถบรัม เออพลาดไม่ได้ มาวันที่สองค่ะ
ก็ยังเล่นรถบัมเหมือนเดิม
ก็ยังสนุกเหมือนเดิม
เล่นรถบัมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
วันนี้จะให้ฉายเดี่ยวเลยค่ะ ให้เล่นเดี่ยวเลย
ไม่หนูจะเล่นกับแม่
เล่นคนเดียวค่ะเด็กเก่งมาก
เล่นกับแม่
ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ โชว์เดี่ยวเลยค่ะวันนี้ กล้าๆกลัวๆฉันจะขับคนเดียวได้ไหม ในที่สุดก็สำเร็จ
เอ้ย
ไปไหนต่อดี
หนูอยากเล่นบ้านลมอ่ะแม่
ไปบ้านลมใช่ไหม จัดไปค่ะ
ใช่
ไปเดินดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอีก
มาสะดุดกับตรงบ้านลมค่ะ
บ้านลมก็จะมีตักปลาเนาะ มีเกมตักปลาอยู่ด้านข้าง
ใช่ค่ะ
โอ้ปลาสวยงามเยอะเลยอะ นี่คือบ้านลมค่ะ
บ้านลม
ของสนุกของเด็กเขาล่ะ เด็กจะมารวมตัวกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กจะมารวมตัวกันตรงนี้เยอะเลย รวมถึงเด็กคนนี้ด้วย
ใช่
ชอบใช่ไหมล่ะ
ใช
ใช่่ สี่สิบบาทต่อรอบหนึ่งค่ะ ก็ก็ไปกระโดดจึ๋งๆ ประมาณกี่นาที ยี่สิบนาทีได้ไหม น่าจะยี่สิบนาทีเนาะ รอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมาก
ใช่
เด็กชอบ
ถ้าเป็นแม่แม่จะชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบเลยแบบนี้เป็นคนแก่คนอ้วนกระโดดจึ๋งๆไม่ไหว
เดี๋ยวบ้านลมพังเหรอ
ใช่ ส่วนคนนี้ก็จะยืนรอค่ะ
ยืนรอ
พี่ก็โตแล้วเป็นสาวแล้วเขาไม่เล่นอย่างเงี้ย เขาไม่กระโดดจึ๋งๆหรอก
แต่ตอนแรกบอกเห็นบอกอยากเล่นบ้านลมนะ
ไม่กล้าอาย ตรงนี้เป็นอะไร หอยนางรม
นางลม
หอยนางรม ยำ ยำ ยำฟรีค่ะ สองกล่องร้อย กล่องเดียวหกสิบ อันนี้เราก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ เดินผ่านแล้วผ่านอีก
บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์